มันเป็นแบบเนี้ยทุนประกันรถ370,000อันนี้คือยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ แล้วก็500,000ความเสียหายหมื่น ล้าน 370,000หมดเลยเนี่ย แสนแสน
จำไม่ได้ว่าวันนี้ถ่ายบังหรือยังอะ กลับบ้านแล้วไม่ไหวว่าจะกลับตั้งแต่เย็นแล้วดูดิอักเสบหนักเลยไปนั่งเล่นเกม เกมใหม่สนุกมากแต่ไม่ชนะสักทีแต่สนุกมากชอบ ใช้ความคิดเยอะดีอุ้ยมดเต็มเลย มดเต็ม ขนไข่หรือเปล่า แต่ฉันปวด หน้ามากเลยตอนเนี้ยฉันแบบ ความจริงเมื่อวานเหมือนมันเบาลงไปแล้วอะกินยาเช้าเย็นอะ ทำไมวันนี้กลับมาหนักอีกแล้วก็ไม่รู้อะ แต่วันนี้ต้องอัดยา2 เม็ดเลย เมื่อวานกินยาเช้าเย็น อย่างละเม็ดนะมันก็เบาละ พอวันนี้มาปุ๊บเอ้า หนักอีกแล้ว เนี่ยมันหนักขึ้นปวดถึงลูกตาเลยอะ หัวมันยังไม่ทันได้ใหญ่มากแต่เจ็บมากเลยอะทำไมเจ็บขนาดนี้ก็ไม่รู้อะ เพราะว่าไม่กินข้าวเย็นไม่เกี่ยวใช่ เมื่อวานกินอะไรวะ อ๋อกิน อาชิ ไม่ได้คันจมูกหมดเลยอะ ขึ้นบ้านดีกว่า เจ็บไปหมดเลย ร่างกายฉันไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวค่อยลงมาดู ว่าจะเอาอะไรเป็นอาหารเย็น โอ๊ย ไม่ไหวแล้วร่างกายของพี่ แต่จะซื้อบอร์ดเกมที่เป็นไพ่นกกระจอกอีกอันนึง เลือกไพ่เก่งกว่าเลือกไพ่สนุกทุกอันเลยอะ ดีชอบชอบชอบ เปิดร้านบอร์ดเกม เฮ้ย ร่างกายดูแบบ ตอนนี้ต้องพูดตรงๆเลยว่าร่างกายดูไม่ปกติเอามากๆเฮ้ย โอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโทรหาแม่ก่อน มันกระตุกว่ะ นิ้วค้างห้อย เอาแอลกอฮอล์ เช็ดแล้วนะ เนี่ยแอลกอฮอล์เช็ดหน้าอยู่ แต่เอาไม่ออกกินยาไปแล้วกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะกิน อีกเม็ดดีไหม แต่ก็กินไปแล้วนะเม็ดหนึ่งใช่ต้องจิบน้ำ ก่อนหลับ ต้องนอนอ่ะ มันจะได้หายไวๆตอนนี้คือมันบวมมองเห็นเลยอะว่าบวม เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ เพราะว่าเช็ดหมดแล้ว แล้วอยู่ดีก็เป็นได้ไงวะ เดี๋ยวเดินทาง อย่าไปหาเป็นเยอะเบื่อ เนี่ยมันเป็นตุ่มอะไรโอ้ยนอนนอนนอน โอ้ยช่วงนี้เนาะอย่าเรื่อง ตื่นมาโทรป่วนเพื่อนมาละหนึ่งก็คือมันโทรมาตอนหลับแล้ว ก็โทรไปปลุกมันตอนเราตื่นมั้งพอรู้ว่ามันยังไม่ตื่น <laughs> ดู กินยาแก้อักเสบแล้วนะแล้วก็ล้างแอลกอฮอล์ แล้วก็เช็ด เลือดออก แล้วก็อะไรวะ หนังกำพร้าข้างนอกอะมันหลุดแต่ก็ยังแดงอยู่ แต่ไม่บวมเท่าเมื่อวานตอนก่อนกลับบ้านอะตอนก่อนกลับบ้านมันดูบวมเยอะอันนี้มันยุบยุบลงไปหน่อยแต่ก็ยังแดงอยู่นะยังตายตายอยู่ ยังมีตายตายอยู่จับแล้วมันยังแข็งแข็งอะ ยังไม่หายดีอะ ต้องกินยาอีก สักหมดเนี่ย หมดเนี่ย แล้วก็อีกแล้วก็กินอีกกินเรื่อยๆ แล้วขอเช็ดอีกทียังไม่หนำใจ รู้สึกเหมือนแบบ เช็ดรอบๆด้วย โอเค ไม่มีเลือดละใช้ได้ จันทร์อังคารไปค่ายอีกนะฮะ เตรียมผ้าละเดี๋ยวลงไปส่งผ้าไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมามันจะเยอะ ก็ พูดไปกำแพงเห็นไหมกลับมาคือมัน3 วันติดเลยหัดก็ค่อยไปส่งอีกที โอเคแค่นี้แหละแต่งตัวนะคะว่าโป๊ เตรียมของข้อสอบเรียบร้อย วันสุดท้ายของการสอบแล้วจ้า เป็นพรีเซนเตอร์ไหมต้องจับให้โชว์ยี่ห้อ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้อง ยังไม่หยุดนะคะ10 วันกว่า2 สัปดาห์3 สัปดาห์แล้วเนาะ ที่ยังไม่มีวันหยุดเลย โหฉันทำงานติดกัน21 วันแล้ว น่าจะเกิน21คิดว่าเกินแน่ๆ25 24 26พรุ่งนี้อีก2 วันไปออกค่ายมันลืมไปวันพุธไปกำแพงมีแต่เดินทางพฤหัส งานเช้าบ่ายเลยยาวๆสอนปุ๊บประชุมต่อปั๊บนู่นนี่นั่นศุกร์อีเวนต์อีกแล้ว เสาร์อาทิตย์ทำต่อจ้าเปิดเทอมไม่ใช่ว่าหยุดเปิดเทอมอีก อาทิตย์หน้าก็อีกยาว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 สามสี่เปิดเทอม ไม่ใช่8 25 26ไปกำแพงอีกไป SROI 7 8 9นี่ยังไม่รู้ยังไม่เห็นคิว แต่3 31ฉันขอหยุดนะหยุดในที่นี้คือฉันจะ เอาฟันออก ก็คือขับรถอีกแล้วอะ เหนื่อย ขาดก็ได้ พอร่างกายมันอ่อนแอไอเนี่ยมันจะปะทุขึ้นมา ทำไมมันอ้วนจังวะ ไม่รู้ว่าอ้วนด้วยอะไร เพราะไม่รู้ว่ากินอะไรเข้าไปเอาจริงๆแก้มไม่เท่ากัน เพราะบวมหรือเพราะย่นเนี่ย เอ๊ะแค่นี้แหละ ยังไม่ได้ตัดเลยวันนี้เดี๋ยวตัดก่อนสักหนึ่งคลิป มาซื้อของไว้ทำกับข้าวออกค่าย เพื่อนชวนไปเล่นน้ำแต่ระหว่างเดินทางมา เจอหมาอ้วนน่ารักมากดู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 เห็นมันปะมันเลี้ยวไปเลี้ยวมามันเดินยิ้มให้คนตลอดทาง อ้าวมันเดินไปไหนละ นี่ไงหมายิ้ม
นอบอก
ตัวนา
นอ200
ช่วยตัวนานา โอ้โหจำเก่งจริงๆเลยตบมือ ใครเก่งยกมือขึ้น โอ้โห สองมือเลยเหรอคะ หืม ชื่นใจไหมจ๊ะจึงจึงจึง เจอจึงจะเจอคือเครื่องบนเลยเหรอไม่ใช่ ใช่ที่น้อง มันมี ธุระ
เองอะไอโอ้กดแดงไว้เลย
อัดวิดีโอให้ตัวเองอีกโอ้โหน้องนี่มันเก่งจริงๆเอ้ยใครจะเก่งสู้น้องไม่ได้ละ เดี๋ยวนี้ใจกล้องถือหน้ายิ้มให้ตัวเองแล้วนะคะยิ้มให้ตัวเองยัง
ยิ้ม
ยิ้ม กุดหมา เหมือนเขี้ยวอยู่ได้ไม่นาน เหมือนเขี้ยวโอ้โห ฟักทองเต็มหัวเลย ของใครคะเนี่ย จะเอาอะไรอะข้างบน
ไม่มีอะไรแล้วหมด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 
โอ้โหฟักทองเต็มคิว
มาเล็กจะไปบ้านแล้ว
ไปดีกว่า บาย <laughs> ยังไม่เสร็จภารกิจซื้อของไปค่ายค่ะ ซื้อของในตลาดแล้วก็มาซื้อพวกไข่ไก่ พวก หมูไก่อะไรเงี้ยของสด เพราะว่าที่นี่มันจะ อยู่นานกว่าในตลาดในตลาดมันเดี๋ยวมันจะเน่าโอเคตามนั้น ใช้กระเป๋าเสร็จละ ง่วงมากเลย มีตะกร้าด้วยข้างล่างมีเต็นท์กับเก้าอี้ แล้วก็น้ำหนึ่งแพ็ค ใส่หลังรถน้องไป นู่นเป้ เอาแบบสะพายแล้วปิดซิปได้ ได้ไม่เป็นภาระ แล้วได้กองไว้ในตะกร้าเดียวกัน ที่เอาตะกร้าไปเพราะว่ามันจะได้แบบ ไม่ลุก โอเคแค่นี้แหละนอนง่วงว่ะ